ครับคดีจอนนี่มือปราบคนยังสนใจอยู่นะถามทุกวันเลยจอนนี่มือปราบเขาเป็นคนดังเป็นอินฟูมีคนติดตามเยอะ เพราะฉะนั้น FC เขาใครต่อใครก็ยังถามเรื่องจอนนี่ คือคดีจอนนี่มือปราบเนี่ย ผมอยากจะ แสดงความคิดเห็นทางกฎหมายไม่ได้เกี่ยวคดีเขาเนี่ยก็คือว่าคดีแบบเนี้ยที่เคยทำมาเนี่ย ถ้าพยานหลักฐานมันชัดเจนว่าบุกรุกป่า นะครับวิธีการง่ายที่สุดตัดปัญหา นะครับคุณจอนนี่เนี่ยทำไงครับยอมรับสารภาพ <coughs> บุกรุกจริงเพราะมันชัดเจนบุกรุกจริงเขามีแผนที่ทางอากาศมันสู้ไม่ได้ แล้วก็ <coughs> ยก นะครับยกอะไรเขาเรียกอะไร ยกรีสอร์ท ให้หลวงให้รัฐบาลไปจบ นะครับศาลก็รอการลงโทษก็ไม่ต้องติดคุกอันนี้ก็อีกเรื่อง เพราะฉะนั้นคดีจอนนี่เนี่ยถ้ามันหลักฐานมันชัดเจนแล้วบุกรุกป่าเพราะฉะนั้นก็รับสารภาพก็รอการลงโทษ นะครับในส่วนของประเด็นเกี่ยวกับเรื่องรีสอร์ทเนี่ย มันอาจจะใช้วิธีการเช่า นะครับทำเรื่องเช่ากับการนิคมก็ได้ นะครับถ้าเกิดตรงนั้นมันกลายเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วมันก็อาจจะใช้วิธีการเช่า ใช้ประโยชน์ก็คุณจอนนี่ยังอยู่ในที่เดิมต่อไปรีสอร์ทยังอยู่ มันก็เป็นทางออกนะครับเท่าที่ผมถามพรรคพวกมาเนี่ยก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครที่เจอสถานการณ์แบบคุณจอนนี่ก็เอาแบบที่ผมว่ารับสารภาพ ว่าเราบุกรุกจริงอะไรจริงเพราะตรงนั้นมันเขตป่าไม้มันจะดิ้นไม่รอดแล้วจุกรูแล้วก็สุดท้ายก็ขึ้นศาลรับสารภาพไปศาลจำคุกรอการลงโทษส่วนรีสอร์ทก็เช่าต่อแล้วก็เปิดร้านอะไรรีสอร์ทประชาชนเหมือนเดิม ดีไหมพี่น้องว่าดีไหม แต่ถ้าจะสู้ แหมมันสู้มันจะไหวไหมนะเพราะว่ามันมีทั้งอะไร นะสนับสนุนเจ้าพนักงานทำพยานหลักฐานเท็จอะไรเท็จเนี่ยมันมีหลักฐานเท็จหลักฐานปลอมเนี่ยพอเจ้าพนักงานไปรับรองว่าบ้านหลังนี้ขออนุญาตปลูกสร้างถูกต้องแต่ปรากฏเจ้าที่เขาบอกว่าอะไร เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้ที่คุณไปไอ้เซ็นรับรองภาพรับรองบ้านบ้านมันคนละหลังผมฟังแล้วผมขำเลยนะ ไม่รู้คุณจอนนี่แกทราบหรือเปล่า นะครับว่ารีสอร์ทของคุณจอนนี่เนี่ย ความเป็นมาที่เจ้าที่เขาพูดนะผมดูข่าวนะเขาบอกมันเป็นบ้านหลังเดิมรื้อทิ้งไปแล้วสร้างใหม่ แล้วก็มีการรับรองกันว่าเนี่ยนะครับบ้านหลังนี้แหละแต่เจ้าที่เขาไปดูบอกไม่ใช่แม่งบ้านหลังข้างๆมันก็เลยเป็นที่มาของนะสนับสนุนเจ้าพนักงานนะทำหลักฐานเท็จมันจะไปไหวกันหรือเปล่าล่ะ นะครับดีไหมฮะเพราะยอมรับไปก็จบเลยนะครับแล้วก็รอการลงโทษไป นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นไปเจรจากับอธิบดีกรมอะไรพัฒนาสังคมอะไรของเขาเนี่ยที่ดูแลการ ที่นิคมสร้างตนเองขอเช่าขออะไรไปจบ นะครับผมก็ดีนะเช่าที่ของการนิคมอะไรไปถ้าป่ามันเสื่อมโทรมแล้วเนี่ยถ้าแบบนี้ง่ายนะคุณจอนนี่สบายเลยแต่ถ้าคิดสู้คดี ก็สู้ได้นะก็อ้างว่าไม่มีเจตนานะครับซื้อขายมาหลายทอด นะครับอย่างนั้นอย่างนี้อะไรจะกูว่าไป นะครับก็ว่ากันไปอ่ะ จะสู้ก็ได้แต่สู้มันก็คดีจะไปนานนะแต่ถ้าสู้ถ้าแพ้เนี่ยมันจะ ไม่รอการลงโทษจะต้องถึงเวลาเนี่ยเคยนอนรีสอร์ทอาจจะต้องไปนอนคุกอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าพยานหลักฐานมันจะไปไหวไหมเราไม่รู้ไม่อะไรต่างๆเนี่ยเราซื้อต่อเข้ามาเราคิดว่ามันไม่ผิดกฎหมายอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางในการที่คุณจอนนี่จะสู้ พี่น้องประชาชน ก็ต้องระมัดระวังอะไรฟอกเงินจะมาไหมอ๋อก็มันต้องดูว่ามันผิดมูลฐานไหมถ้าผิด และได้เงินได้ทองมาปกปิดแหล่งที่มานะครับอันนั้นก็มีฟอกเงินฟอกอะไรมานะครับแต่ตอนนี้เขายัง ไม่ได้ยังเป็นแค่ผู้ต้องหา ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณพี่จอนนี่เขา ธรรมดาแล้วเป็นคนดังก็เป็นอย่างนี้นะ FC เยอะ เวลามีเรื่องมีราวแม่ก็เรื่องราวใหญ่โตเหมือนเพื่อนผมนะทนายตั้ม นะเป็นคนดังเป็นเซเลบ นะครับเป็นอินฟูเวลามีคดีก็แม่งไงเขานำเสนอข่าวเป็นเดือน นะครับเป็นเดือนกว่านะไปอยู่ในคุกแล้วข่าวแม่งก็ยังมีอยู่ นะครับพิธีกรรายการบางคนเนี่ยก็โอ้โหนำเสนอข่าวทุกวันทนายตั้มเพราะอะไรยอดดีเรตติ้งดี นะครับสิ่งที่น่ากลัวคดีจอนนี่คือตอนนี้รองเต่าเนี่ยเขาไป print statement มาบัญชีเงินฝากมีเงินผิดกฎหมายหรือเปล่ามีเงินฟอกไหมมีเงินพนันออนไลน์ไหมหวยใต้ดินไหมอันนี้น่ากลัวกว่า นะครับนะครับนะฮะ นะฮะเข้าใจนะ ชัดเจนนะครับ <coughs> นะครับว่ากันไปนะจุกรูนะครับนะ